ให้กับครูผึ้งแล้วก็น้องนาขวัญจากนาฏยนาคินสายแนนฮักนครพนมอีกสักครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ เชิญคุณครูแล้วก็น้องนาขวัญคุกเข่าลงนะเจ้าค่ะเชิญท่านเจ้าภาพนะครับ ลุกขึ้นยืนด้านหลังของ เทพธิดาเทพบุตรของเรานะครับเชิญครับ เชิญทุกท่านนะครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ รวมกันเลยนะครับ หลังจากถ่ายแล้ว